สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ รายการ Health Nexus รายการสุขภาพที่ไม่เหมือนใคร และรับรองว่าไม่มีใครเหมือนนะครับสำหรับแขกที่จะร่วมพูดคุยกับผมวันนี้ก็เจ้าเดิมครับศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เรื่องที่เราจะคุยนะอาจารย์ เรื่องอะไรรู้ป่ะ อาจารย์ดูไทยผม
เออ
ไทยผมรูปอะไร
โหนี่นกป่ะ
ใช่แล้ว
นกหรือเป็ด
นก <laughs> นก วันนี้เราจะคุยเรื่องไข้หวัดนกนะครับ คราวนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าไข้หวัดนกมันก็น่าจะยุ่งกับนกสิ มันมาเกี่ยวอะไรกับเรานะครับ
เออ หัวข้อนี้ดีมาก
ฮะ
เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง <coughs> ทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยได้จัดซ้อม
ครับ
โรคระบาดใหญ่ ไข้หวัดนก
อืมฮะ อ่า
นะฮะชื่อเอ่อโครงการหรือการฝึกซ้อม Exercise Polaris
Exercise Polaris อ่าฮะ
Polaris
ฮะ
ก็ เป็นที่น่าตกใจ
ครับ
เพราะว่าตอนก่อนที่เกิดโควิด
ฮะ
ไม่กี่เดือน ก็ปรากฏว่าองค์การอนามัยโลกก็ซ้อมลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกัน เรียกว่า Event เอ่อสองศูนย์หนึ่ง
แล้วเขาบอกมาตอนนั้นที่ก่อนโควิดซ้อมเพื่ออะไร
เขาซ้อมเพื่อมีโรคปอดบวมชนิดใหม่
อ่า
แล้วก็คนที่ซ้อมเนี่ยก็คือมีจอห์น ฮอปกินส์
ครับ
มี มูลนิธิเกตส์ฟาวเดชั่น แล้วก็ในขณะเดียวกันก็
อืม
<coughs> มี World Economic Forum
ชื่อคุ้นๆหมดเลยนะอาจารย์นะ
ชื่อคุ้นๆหมดเลย ทีนี้หลังจากนั้นมาก็เกิดระบาด
อ่า
แล้วครั้งนี้มาออกมาเตือนอีก ก็น่าจะเข้ากับเน็กไท
อ่าฮะฮะ
นะว่าว่า
หายากนะกว่าจะหาไทยอันนี้ได้
อาจจะ อาจจะอาจจะต้องเตรียมตัวก่อนละ
ครับ ฮะ
นะครับ
ประเด็นสำคัญคือทำไมเราต้องเราต้องเฝ้าระวังและเป็นสิ่งที่ต้องคือต้องตระหนักนะครับแต่ยังไม่ถึงกับตระหนกเป็นข้อมูลนะครับจากวารสาร Travel Medicine and Infectious Disease ปีปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ นะครับเจอว่ามีการระบาดของไข้หวัดนกนะครับก็คือ Avian Influenza ไข้หวัดนกชนิด เอช ห้า เอ็น หนึ่ง ใน แมวน้ำซีไลออนเป็นสิงโตทะเลสิงโตทะเลนะครับแล้วก็เกิดการตายของสิงโตทะเลอย่างน้อย สองหมื่นสี่พัน ตัวที่เปรูชิลีและอาร์เจนตินาอุรุกวัยนะครับอ้าวไหนว่าไข้หวัดนกไง แล้วนี่มันลงไปสิงโตทะเล
อันนี้อันนี้มันกระโดดข้ามสายพันธุ์
กระโดดข้ามใช่และที่สำคัญนะครับก็คือ ภาพต่อไปนะครับ สิ่งที่เขาต้องกลัวนะครับก็คือพอมีการระบาดในหมูนะครับที่อเมริกาเนี่ยนะครับก็คืออันนี้แหละเริ่มเริ่มเริ่มตระหนักแล้วว่ามันเริ่มข้ามสายพันธุ์และจากนกสัตว์ปีกข้ามมาเป็นสิงโตทะเลและข้ามมาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เวลาที่มาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพริกหรือหมูเนี่ยมันจะใกล้คนมากนะครับเพราะเวลาการระบาดต่างๆเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นจากไข้หวัดสเปนที่ผ่านมานะครับ ไอ เอช ฮ่องกงฟลูไข้หวัดนกฮ่องกงนะครับแล้วไข้หวัดนกที่มาเนี่ยล่าสุดที่สมัยอดีตท่านนายกทักษิณนะครับที่มากินไก่โชว์นะครับเดี๋ยวจะมีรูป
อืม
มันจะผ่านหมูตลอด นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัว
ใช่หมู หมูนี่เหมือนเหมือนหม้อหุงข้าว
อ่าใช่เขาใช้คำว่าเหมือนเหมือนจานเพาะเชื้อ
<laughs> ใช่
เหมือนจานเพาะเชื้อ
เพราะฉะนั้นมีอะไรเชื้ออะไรใส่ๆเข้าไปแล้วก็มาบวกกลายเป็น
นะครับ ฮะ
ตัวโฉมหน้าใหม่
ใช่ ฝรั่งเขาเรียก mixed vessel เป็น mixed vessel เหมือนภาชนะรวมอะที่จะให้เป็นไวรัสใหม่ออกมาจากหมูนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือ
อืม อืม
ก็คืออันนี้เป็นภาพอันนี้เป็นตั้งแต่ฮ่องกงฟลูนะครับไข้หวัดนกฮ่องกงปีเก้าสิบเจ็ดนะครับอันนี้นะครับก็คือจากจากนกแล้วก็กระโดดมาคนเลยแต่คราวนี้เราไม่ทราบแล้วจริงๆมันผ่านหมูหรือเปล่า
อืม
นะครับแต่ที่ report ก็คือจากไก่แล้วก็มาคนนะครับแล้วที่สำคัญนะครับก็คือภาพนี้ปีสี่สิบเจ็ดนะครับใครที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมหรือหลังผมนิดหน่อยเราคงจำภาพนี้ได้ นะครับก็คือออกมากินไก่โชว์เพื่อบอกว่าไข้หวัดนกปลอดภัยท่านอดีตนายกออกมานะครับว่ากินได้ไม่มีปัญหาหรอกถ้าปรุงสุกนะครับคราวนี้นะครับสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือจะเห็นว่าไอ้ตัวไข้หวัดนกเนี่ยมันไม่เคยเงียบไปจากโลกเรา
อืม
มันมาเรื่อยๆนะครับมันโผล่มาเรื่อยๆคือมันไม่เคยหายไปมันกระปิดกระปรอยของมันมาตลอดเวลานะครับแต่คราวนี้นะครับที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะครับจะเห็นว่าถ้า สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับมันจะเป็นสายพันธุ์ที่ข้างบน สองจุดสามจุดสี่จุดสี่ B clade นะครับตั้งแต่ สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ยแล้วข้ามมาถึงตอนนี้มันจะเป็น สองจุดสามจุดสี่จุดสี่ บี นะครับแล้วก็มีไอ้ subset ย่อยของมันก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าจะเห็นว่ามันไม่เคยหายไปจากโลกเรา
แต่จริงๆน่าแปลก
ฮะว่า
เพราะว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
ทุกประเทศได้รายงานเรื่องไข้หวัดนกหมด
อืม
มีประเทศไทย บอกว่าไม่มีเลย
อันนี้อาจารย์หมายถึงในคนหรือว่าใน
ในในสัตว์
อ๋อฮะฮะ
ใน ใน อะไรต่างๆ
ใช่ใช่
ก็เออ <coughs> เออไม่พูด
ก็ น่าจะเหมือนผลข้างเคียงวัคซีนนะครับเราไม่เราไม่ค่อยเจอในประเทศไทยเรานะครับแต่เนี่ยสิ่งที่บอกคือว่าเขามีการเฝ้าระวังตลอดเรื่องไข้หวัดนกนะครับเพราะมันสามารถจะกระโจนข้ามสายพันธุ์ได้สิ่งที่เห็นในปัจจุบันนะครับอันนี้ต้องเป็นข้อมูลตั้งแต่ปีเก้าสิบหกนะครับสีสีเทาๆนะครับที่เห็นนะครับที่จีนปีเก้าสิบหกถึงเก้าสิบเก้าอันนี้คือคือจำนวนการระบาดของไข้หวัดนกนะครับในสัตว์ปีกนะครับจะเห็นว่ามีประมาณนี้นะครับพอปี สองพัน นะครับ สองพัน เป็นต้นมาจะเห็นว่าจีนเนี่ยระบาดเยอะมากนะครับแล้วก็ข้ามไปที่ยุโรปนะครับแล้วก็ลงมาที่แอฟริกาที่ไทยก็มีนะครับที่เป็นสีสีแดงๆก็คือติดไปที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วนะครับแล้วถ้ามนุษย์ก็คือเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ สองพันสิบสี่ นะครับข้ามไปที่อเมริกานะครับซึ่งมีปัญหาทำให้ราคาไข่ไก่พุ่งทะลุเพดานถึงปัจจุบันนี้นะครับแล้ว สองพันยี่สิบ ที่ผมบอกว่าเป็นสายพันธุ์ที่เป็นปัญหาในปัจจุบันนะครับดูการระบาดตั้งแต่ สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะเห็นว่าการระบาดในสัตว์ปีกเนี่ยมันไป แทบแทบจะใช้คำว่าแทบจะทุกทวีปนะครับอเมริกาหมดทั้งอเมริกาเหนืออเมริกาใต้นะครับแอฟริกายุโรปแล้วก็จีนแล้วก็มาที่ไทยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เขาถึงต้องเฝ้าระวังนะครับว่ามันจะข้ามมาที่เราเมื่อไหร่นะครับคราวนี้พอมามาดูนะครับอันนี้ผมจะพูดคร่าวๆเลยนะครับอันนี้รูปร่างหน้าตาของตัวไวรัส มันเป็นรูปร่างหน้าตาของไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยแหละนะครับไข้หวัดใหญ่มันก็แบ่งเป็นท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคงทราบอยู่แล้วก็เป็น flu A แล้วก็ flu B นะครับไอตัวไข้หวัดนกเนี่ยมันอยู่ในกลุ่ม flu A นะครับซึ่งส่วนใหญ่ที่เป็นปัญหาของ pandemic หรือว่าการระบาดใหญ่ทั่วโลกเนี่ยจะเป็น flu A ล้วนๆนะครับ flu A มันก็ติดกระปิดกระปอยของมันไปนะครับคราวนี้ตัวที่สำคัญผมจะให้ดูไอตัวสีม่วงๆนะครับหัวหัวม่วงๆนะครับก็คือ เอช เอ นะครับแล้วก็หัวแดงๆก็คือ เอ็น เอ นะครับก็คือจำแค่นี้พอนะครับที่เรียกว่า เอช ห้า เอ็น หนึ่ง ก็ H มาจากอันบนนะครับแล้ว N สีแดง เอช ห้า เอ็น หนึ่ง ก็มาจากอันนี้นะครับ H เนี่ยที่สำคัญ เอช เอ เนี่ยมันใช้ในการเข้าเซลล์ไอ้ตัว N N neuraminidase หรือ เอ็น เอ ไอ้หัวแดงๆเนี่ยนะครับเผอิญ pointer มันใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ในการออกจากเซลล์นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นกำหนดซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะพูดว่าการที่ H เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมในนั้นนะครับมันส่งผลยังไงในการที่สามารถเข้าเซลล์ได้ดีขึ้น นะครับเดี๋ยวเราจะพูดต่อไปอันนี้ทั่วไปก่อนนะครับอันนี้ก็ สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือ เอช เอ แล้วก็ เอ็น เอ นะครับตัวหนึ่งเข้าตัวหนึ่งออกนะครับแล้วก็จะมีที่เขียนว่า พี บี นะครับคราวนี้ผมจะจะอธิบายเรื่องนี้ก่อนนะครับคือมันจะมีคำว่า high pathogenic กับ low pathogenic high นี่คือรุนแรง low นี่คือรุนแรงน้อยนะครับ high รุนแรงมาก low รุนแรงน้อยนะครับแต่อันนี้หมายถึงในสัตว์ปีกนะครับหมายถึงในนกในเป็ดไม่ใช่หมายถึงคนนะครับดังนั้นก็มีคำว่า เอช พี เอ ไอ อุ้ยไข้หวัดนกรุนแรงระบาดอันนี้ไม่ต้องกลัวมันหมายถึงรุนแรงในนกไม่ใช่รุนแรงในเรานะครับเขาแบ่งแยกอันนี้เพราะว่าเขาดูจากการมาศึกษาเอาไวรัสมาแล้วทำให้มีลูกเจี๊ยบตายกี่ตัวอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเขาดูจากการตายของลูกเจี๊ยบไม่ได้ดูจากการตายของมนุษย์นะครับคราวนี้จุดที่เขาแยกเป็น high กับ low ไม่ใช่ไฮโลนะจ๊ะ high กับ low เพราะว่าดูตามนี้นะครับก็คือไอตัว L นะครับ L ทางซ้ายเนี่ยนะครับ L เนี่ยมันสามารถจะเข้าเซลล์ได้แค่ทางเดินหายใจและทางเดินอาหารเท่านั้น ดังนั้นถ้าไก่ติดไข้หวัดนกอันนี้เนี่ยอย่างมากไก่ก็จามฟุดฟัดฟุดฟัดไก่ขี้มูกไหลหรือว่าไก่มีท้องเสียนะครับถ่ายเหลวแค่นั้นแต่ถ้าติดสายพันธุ์รุนแรงที่เป็น H นะครับ H เนี่ยมันเข้าได้ทุกอวัยวะไก่เป็นปอดบวมได้ไก่เป็นสมองอักเสบได้มันถึงแบ่งอันนี้นะครับเพราะว่าการแบ่งก็คืออันบนนะครับก็คือจะแบ่งว่ารุนแรงเมื่อ เชื้อไวรัสอันนี้ทำให้มีการตายของลูกเจี๊ยบอายุ สี่ สัปดาห์ นะครับคือเอาลูกเจี๊ยบมา แปด ตัว แล้วฉีดไวรัสนี้ไปในการเจือจางนะครับฉีดไปปุ๊บเนี่ยลูกเจี๊ยบ แปด ตัวที่อายุ สี่ สัปดาห์เนี่ยตายตั้งแต่ หก ตัวขึ้นไป อันนี้เขาถือว่าเป็น high นะครับหรือมีความรุนแรงสูงนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่แบ่ง จะเห็นว่ามันเป็นการศึกษาในลูกเจี๊ยบอายุ สี่ สัปดาห์ ไม่ได้เอามาทำให้คนมีปัญหานะครับ อันนี้เป็นรูปที่ผมจะ เล่าให้ฟัง นะครับอุ้ยลืมไปเลยมัวแต่โซโล่เดี๋ยวอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับตอนนี้ยังไม่มีนะ
เออ โซโล่ไปเลยฮะ
โซโล่ไปเลย <laughs> รู้สึกวันนี้อาจารย์พูดน้อยไงไม่รู้ <laughs> โอเคนะครับ อันนี้ผมจะจะแยกนะครับก็คือมันมี A แล้วก็มี B นะครับ A นี่คือ drift นะครับ B นี่คือ shift นะครับ drift นี่คือเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ shift นี่คือเปลี่ยนทั้งแท่งเปลี่ยนทั้งยวงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ไอ้ drift เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น flu B จะเห็นว่า flu B เนี่ยนะครับที่มันติดฉีดวัคซีนไปไปไม่ได้ป้องกันการติดของ flu ได้นะครับเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆซึ่งวัคซีนไม่สามารถจะครอบคลุมได้ คือเขาเปลี่ยนแปลงแค่บางบางส่วนของพันธุกรรมของไอตัวไวรัส ถ้าอันนี้เรียกว่า drift เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับซึ่งอันนี้จะทำให้เป็นการระบาดที่ไม่เรียกว่า pandemic ไม่ใช่ระบาดทั้งโลก แค่แค่ระบาดในประเทศหรือระบาดในท้องถิ่นนะครับแต่สิ่งที่เรากลัวก็คือ B ถ้า shift shift นี่คือมันเปลี่ยนพันธุกรรมทั้งแท่งทำไมผมใช้คำว่าทั้งแท่งเดี๋ยวสไลด์ต่อไปจะมีนะครับก็คือในไก่หรือในสัตว์ปีกนะครับถ้าเกิดไปเมืองนอกเนี่ยเมืองนอกก็ไม่ค่อยมีเป็ดก็เป็นเป็นไก่นะครับแต่แถวเอเชียเราเนี่ยก็มีทั้งเป็ดทั้งไก่นะฮะ ไอตัวไก่เนี่ยนะครับไวรัสอันนี้มันสามารถจะกระโดดมาที่คนโดยตรงก็ได้ หรือว่าผ่านตัวที่สำคัญที่อาจารย์บอกว่าเป็นจานเพาะเชื้อก็คือหมู มันจะมีการมาปรับเปลี่ยนพันธุกรรมนะครับมีการสลับร่างในหมูนะครับหรือว่าไอ้ตัวหมูตัวนี้นะครับเคราะห์หามยามร้าย หมูตัวนี้ติดไข้หวัดใหญ่จากคน ไข้หวัดใหญ่ในคนติดในหมูได้นะครับเพราะว่าพันธุกรรมของหมูเนี่ยมีบางส่วนมันใกล้เคียงคนนะครับไอ้หมูตัวนี้ได้รับไข้หวัดใหญ่จากคนไปแล้ว ไอ้หมูตัวนี้ดันติดไข้หวัดนกไปอีก ดังนั้นไข้หวัดใหญ่จากคน ไข้หวัดนกจากนกเนี่ยจะมีการผสมรวมร่างในหมูกลายเป็นสายพันธุ์ใหม่ออกมา แล้วก็สามารถติดไปที่คนได้นะครับ เพราะอะไรจะเห็นว่าอันนี้คือตัวไวรัสนะครับ ไอ้แท่งๆอันนี้ก็คือพันธุกรรม อันนี้เป็นลักษณะจำเพาะของพันธุกรรมของไข้หวัดใหญ่ พันธุกรรมของไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจะเรียก segmented genome มันอยู่เป็นแท่ง ดังนั้นเวลามาแลกเปลี่ยนมันจะแลกเปลี่ยนทั้งแท่ง ดังนั้นพอมันแลกเปลี่ยนทั้งแท่งมันสร้างโปรตีนออกมา โปรตีนอันนั้นจะหน้าตาแปลกประหลาดไปจากที่ร่างกายเราเคยเจอ เป็นสิ่งที่ร่างกายเราไม่เคยเจอมาก่อน ถึงเกิดโรคระบาดได้นะครับ จะเห็นว่าไอ้ตัวไข้หวัดนก เอช ห้า เอ็น หนึ่ง ปัจจุบันที่กำลังเป็นปัญหาเนี่ยมันมาจากอย่างน้อย ห้า ตัวมารวมร่างกัน โดยผ่าน antigenic shift นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับจะเห็นว่า ไอ้ตัวหนึ่งนะครับพันธุกรรมสีเขียวอีกตัวหนึ่งพันธุกรรมสีม่วงแล้วมารวมร่างในนกนะครับก็ได้ไวรัสตัวใหม่ที่มีพันธุกรรมทั้งสีม่วงและสีเขียวออกมานะครับก็มีหน้าตาของไวรัสที่ใหม่ร่างกายก็ไม่คุ้นเคยก็มีการแพร่ระบาดมีการติดเชื้อได้ง่ายนะครับเขาเรียกว่าคล้ายไฮบริดนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ดีมากนะครับผมจะอธิบายให้ฟังถ้าเกิดมนุษย์เรา นะครับอันนี้เป็นเซลล์ของเรานะครับถ้าคนคนนี้นะครับติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ตามธรรมชาติที่เรียกว่า seasonal flu นะครับแต่ว่ามนุษย์คนนี้ติดเชื้อไข้หวัดนกด้วยถ้าติดเชื้อไวรัสสองอย่างในเซลล์เดียวกัน นะครับจะมีการแลกเปลี่ยนสารพันธุกรรมได้จะเห็นว่าอันหนึ่งพันธุกรรมสีเขียวอันหนึ่งพันธุกรรมสีม่วงมันมีการสลับเปลี่ยนกันได้แล้วเวลาร่างกายเราสร้างไวรัสออกมาโอเคก็มีหน้าตาเขียวเหมือนเดิมหน้าตาม่วงเหมือนเดิมอันนี้เป็นสิ่งที่เราพอจะคุ้นเคยแต่ดูตัวกลางสองตัวมีทั้งม่วงและเขียวอยู่ในอันเดียวกันอันนี้แหละสิ่งที่เป็นปัญหาเป็นการรวมร่างของไวรัสนะครับไม่ใช่สลับร่างสร้างลักนะฮะอันนี้เป็นสลับร่างสร้างไวรัสนะครับอันนี้ก็สิ่งที่บอกนะครับมันมีการผสมผสานมากมายนะครับ อันนี้ครับเป็นสิ่งที่ผมเรียกมานานแล้วนะครับบางคนบอกว่าทะลึ่งผมใช้คำว่าไวรัส swinging
อืม
มันเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะดูดิมันมันผสมพันธุ์กันแบบมั่วแบบนี้แล้วมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับเป็นเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้หญิงหน้าตาดีด้วยและเก่งด้วยนะครับเขาใช้คำว่า ไข้หวัดใหญ่ตอนนี้นะครับรวมถึงไข้หวัดนกเนี่ยมันเหมือนมีเซ็กส์แบบใช้ยาโดป เขาพูดอย่างนี้เลย <laughs> เดี๋ยวมีในข่าวด้วยเหมือนเหมือนใช้ยาโดปแล้วก็มีเซ็กส์กัน
รู้สึกรู้สึกชอบมากเลยใช่ไหม
มันมันจำแม่นนะไอ้นี่อยู่ในสไลด์ด้วยนะครับมันนี่อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับและดูการข้ามสายพันธุ์มันมันมั่วขนาดไหนดูสิฮะไปที่นกนะครับนกก็มีทั้งนกประจำถิ่นนกที่บินเพ่นพ่านไปเรื่อยอย่างนางนวลเนี่ยมันเพ่นพ่านไปเรื่อยนะครับดังนั้นนกนางนวลเนี่ยเป็นพาหะที่สำคัญเพราะมันสามารถบินข้ามเกาะบินข้ามทวีปได้นะครับในสัตว์น้ำก็ได้นะครับในพวกสัตว์เป็นสัตว์ที่ให้ขนนะครับอย่างเคยมีการระบาดของไข้หวัดนกนะครับในฟาร์มที่ใช้ทำขนสัตว์นะครับก็มีพวกมิงมีหมาจิ้งจอกอะไรพวกนี้นะครับก็มีการตายเยอะแยะนะครับและแน่นอนเป็ดไก่ก็เป็นเป้าหมายที่สำคัญอยู่แล้วนะครับแล้วมาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงตามบ้านเช่นแมวนะครับหมาแมวก็สามารถติดได้แล้วมาที่คนได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่บอกนะครับก็คือ
โอเค
มันอาจจะไปทั่วโลกและอันล่างนะครับอันนี้ที่บอกว่าเหมือนเหมือน viral sex on steroid
อืม
เออเหมือนไวรัสมันโดบยามาแล้วมันมันมาผสมผสานรวมร่างกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นไวรัสเข้าเซลล์คงไม่ไม่อะไรนะครับคราวนี้นะครับสิ่งที่สำคัญคือ มันเริ่มมีการกลายพันธุ์ นะครับมีการกลายพันธุ์และมีการเปลี่ยนแปลงรหัสพันธุกรรมบางอย่างซึ่งเอื้ออำนวยให้ติดเชื้อในคนได้ง่ายขึ้น คราวนี้ถามว่าการเปลี่ยนแปลงที่ติดเชื้อในคนได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันเป็นตามธรรมชาติไหมหรือว่ามันมี hidden agenda อีกอย่างที่ อย่างที่เราเคยทราบมาในกรณีของโควิด นะครับอันนี้น่าจะให้อาจารย์ได้ลองพูดประเด็นนี้เล็กน้อย เอารูปลงก็ได้ครับ
เออ ครับ ก็ต้องย้ำครั้งที่สิบ นะว่าเราสองคนไม่ได้เป็นพวกต่อต้าน
ฮะ
วัคซีน และประการที่สองก็คือว่าเราไม่ใช่นัก ปล่อยทฤษฎีสมคบคิดนะครับ
อืมฮะ
แต่ว่าตรงนี้เองเนี่ยนะอันนี้เนี่ยเป็น ลักษณะการเทียบเคียงนะเทียบเคียงอะไรบ้างเทียบเคียงก็คือดูระยะเวลาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ฮะ
แล้วก็อันที่สองก็คือเทียบเคียงตามลักษณะของพันธุกรรม
ครับ
ที่มีการตัดต่อ
ครับ
หรือสร้างไวรัสใหม่ขึ้นมา
อ่าฮะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าหากว่าจากรูปแรกๆในหนึ่งเก้าเก้าหกเนี่ย
ครับ
นะที่เมืองจีนก่อน
ฮะ
ใช้เวลาเก้าหรือสิบปีเนี่ยกว่าจะข้ามเข้ามาถึงยุโรป
อืมฮะฮะ
แล้วก็ใช้เวลาอีกสิบปี ถึงจะมาที่สหรัฐ
อืม
นั่นก็คือประมาณปีสองพันสิบสี่แต่ว่าหลังจากนั้นอีกสามปีเท่านั้นเองเนี่ยเข้ามาเต็มเหนียว
ฮะ
แล้วก็นอกจากมีมีปลาโลมา
อ่ามีสิงโตทะเลเออหัวขวด
หัวขวดด้วย มีหัวขวดด้วยนะพวกนี้เนี่ยแปลกก็คือว่ามันเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือ เราคงจำได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง
ฮะ ฮะ
นะก็มีนักวิทยาศาสตร์เอ่อซึ่งสติเฟื่องมากเลยสองท่าน
อ่า
นะคือรอนฟูชิเออร์อยู่ที่เนเธอร์แลนด์อีรัสมุส
ฮะ ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยก็คือ
คาวาโอกะ
คาวาโอกะไม่ใช่คาวาซากิ
คาวาโอกะ คาวาโอกะ
นะฮะกับก็อยู่ที่แมดิสันนะฮะอยู่ที่วิสคอนซิน
ที่วิสคอนซินใช่ฮะ
ก็ทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าสามารถที่จะ สร้างไวรัสใหม่
ครับ
ไวรัสไข้หวัดนก ทีนี้ไวรัสไข้หวัดนกเนี่ยอันนี้ที่สร้างขึ้นเนี่ยสร้างเก๋มากเลย สร้างให้ติดคนได้ คนสู่คนก็ได้ และแพร่ทางอากาศได้
อือหือ
ทีนี้หลังจากไอ้ตรงนั้นแล้วเนี่ยก็มีคนไม่ค่อย เอ่อหวาดกลัวกันพอสมควร
ฮะ
ทีนี้ที่หวาดกลัวเพราะอะไรเพราะว่าในปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง เนี่ย
ครับ
ปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบสี่ เนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์ที่ที่เมดิสันที่วิสคอนซินเนี่ย
ฮะ
เอาเข็มเจาะเลือดที่มีไวรัสอยู่ตามตามนิ้ว
อืมฮะ
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้มีมาตรการอะไร แล้วในอีกครั้งหนึ่งก็คือปี สองพันสิบเก้า ที่เดิม ที่บอกว่ามีเอ่อมีห้องชีวนิรภัย
ระดับสี่นะอาจารย์ระดับสี่ฮะฮะ
ระดับสี่แน่นหนา ปรากฏว่ากำลังฝึกสอนเหมือนกับ intern
อ่าฮะ
ที่เข้าไปปฏิบัติการใน บี เอส แอล สี่
ฮะ
ก็ปรากฏว่าไอ้ท่ออากาศมัน มันขัดข้อง
อ่ะ
ก็ปรากฏว่าปล่อยไอ้ไวรัสอันนี้ออกมาเต็มไปหมดเลย
อ้าว
แล้วทีนี้เนี่ยก็มีการกักตัวมีอะไรต่างๆ แล้วก็ไวรัสอันนี้เนี่ยที่หลุดออกมาก็คือไวรัสตัวที่ตัดต่อพันธุกรรมแล้ว
ตัดต่อเรียบร้อยแล้วอืม
อันนั้นเองนะก็คือว่าถ้าจะตัดต่อพันธุกรรมตรงนี้เองก็ยังคงต้องระมัดระวัง
ฮะ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยตัดต่อไปทำไม
อืม
คือมันก็น่าแปลก คือตัดต่อไปเพื่อให้มันดูเดือดขึ้น อย่างนั้นหรือ
ฮะ
แล้วที่สำคัญก็คือในปี สองพันยี่สิบสี่
ครับ
ก็มีรายงานจากที่ Scripps คลินิก
ฮะ
นะบอกว่า <coughs> สามารถที่จะปรับไอ้ตัวไข้หวัดนก ไวรัสไข้หวัดนกนี่ที่ กรดอะมิโน
อ่าฮะ
ตำแหน่งเดียว
อ่า
แล้วกรดอะมิโนตำแหน่งเดียวตรงนี้เนี่ยมีความเสถียรมากเลย คือ ไม่มีสวิงก้งสวิงกิ้งไม่สนใจ
อ่าฮะ
นะคือมันอยู่ตรงนั้นเองแล้วมันทำให้รุนแรงมาก
อ่า ฮะ
แล้วติดในคนได้
ฮะ
ซึ่งทั้งโลกเนี่ยตกใจหมดเลยว่าเฮ้ยทำไมต้องสร้างขึ้นมา
อืม
แล้วในนั้นเนี่ยเขาพูดด้วยความภาคภูมิใจได้ว่ายังไม่มีวัคซีนหรือไม่มียาตัวไหน ที่จะ สู้ได้
โอ้โอ้ my god
นะก็ก็หรือหลอดบุดาก็ได้
โอ้ my god
นะครับเออทีนี้เวลาที่เราดูตรงนี้เนี่ย
ฮะ
ก่อนหน้าที่จะมีไอ้เปลี่ยนกรดอะมิโนหนึ่งแห่งเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่ามันมีอีกหลายแห่งเลยที่มีการสร้างลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้น
ฮะ
อยู่ที่เนเธอร์แลนด์บ้างอยู่ที่เอเธนส์จอร์เจียบ้าง
อ่าฮะ
แล้วก็ที่ จัดบอกเมื่อสักครู่
ฮะ
นะว่า <coughs> สายพันธุ์ที่กำลังครองอยู่ตอนนี้อะไรนะสอง
ครับ สองจุดสามจุดสี่จุดสี่ บี
นั่นน่ะนั่นน่ะนะแล้วยังยังมีไอ้ตัวย่อยอีก
ชื่อยาวหน่อย ฮะ
บี สามจุดหนึ่งสามอะไรนั่นน่ะ
เออใช่ใช่นั่นแหละฮะอาจารย์
ซึ่งพวกนี้เนี่ยเผอิญเผอิญเนี่ยหลังจากที่มันระบาดในพื้นที่ไปแล้ว ถึงถึงสัตว์นงสัตว์น้ำ
ครับครับ
ถึงกระทั่งวัว
ฮะ
เอ่อเป็ดไอ้ไก่เกยอะไรต่างๆที่สหรัฐ
ฮะ ฮะ ครับ
มันก็มีลักษณะของ รหัสพันธุกรรมเหมือนกับที่ มีการสร้าง
ในแลบ
ในแลบ
อืม
แล้วก็ระยะระยะที่มันเอ่อเกิดขึ้น ในประเทศนั้นประเทศนี้ก็ดูตรงกัน
เออ
คือซึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็มี คนตั้ง ข้อสังเกตไว้
ฮะ
โดยดูเงื่อนของเวลาที่เกิดขึ้น
ครับ
ในในสัตว์ปกติ
ครับ
<coughs> แล้วก็เงื่อนเวลาที่คล้องจองกันก็คือมีการสร้างไวรัสใหม่ขึ้นมาในแลบต่างๆแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ย
อืม
ข้อสำคัญก็คือว่า วัคซีนใช้ได้ไหม
อ่า เดี๋ยวเราจะพูด เดี๋ยวเราจะพูด
โอเค
เดี๋ยวเราจะพูด
นะฮะได้ได้
นะครับ โอเคอันนี้นะครับเป็นประเด็นที่ว่าทำไมไวรัสถึงมีความรุนแรงได้ มากขึ้นสามารถติดในคนง่ายขึ้นนะครับถึงเป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังแล้วยิ่งถ้าโยงที่อาจารย์บอกมีการซ้อมเหมือนซ้อมรบไว้ก่อนเนี่ยนะครับมันก็น่าจะเป็นเป็นหินอะไรสักอย่างที่บอกว่าให้ระวัง
มันเอ่อองค์การอนามัยโลกเนี่ยซ้อมรบหลายเชื้อละ
เออฮะฮะ
ถ้าจำได้ก็คือมีซ้อมฝีดาษลิง
อ่า
ฝีดาษลิงตอนนั้นเนี่ยปี สองพันสิบสี่ หรือ สิบห้า
อ่าฮะฮะ
โดยตั้งชื่อว่ามีผู้ก่อการร้าย <coughs> ปล่อยไวรัสชื่ออัคมิตะ
อ่าอ่าฮะที่อาจารย์เคยโพสต์
อัคมิตะเนี่ยมันก็คือเป็นไอ้สปีชีส์หนึ่งเนี่ยของไอ้ฝีดาษลิง
ฮะ ครับครับ
แต่ก็ปรากฏว่าจำลองว่าเมื่อปล่อยออกมาแล้วเนี่ยภายในหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนมีคนติดไปสามล้านคนสี่ล้านคนหกเดือนมีคนติดไปเป็นร้อยล้านคนปีหนึ่งแล้วตายมหาศาล
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นมาปี สองพันสิบสี่ เอ่อสิบห้าเนี่ยก็ปรากฏว่า สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเริ่มมีการระบาดของฝีดาษลิง
ฮะ
ที่ ในคนที่ไม่ได้ไปแอฟริกา
อ่า
เป็นเป็นแบบติดในบ้าน
ใช่ฮะฮะ
แล้วหลังจากนั้นมาก็มีรายงานอยู่เรื่อยๆของฝีดาษลิง
ฮะ
จนกระทั่ง สองพันยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแต่ก็เดชะบุญซึ่งองค์การอนามัยโลกเนี่ยพยายามที่จะให้
ฮะ ฮะ
มีการฉีดวัคซีนฝีดาษลิง
ครับ
ในเมืองไทยเองก็มีการโฆษณา
ฮะ
ว่าฉีดเถอะ ลูกเด็กเล็กแดง คนเสี่ยงไม่เสี่ยงฉีดไปก่อน
อ่า
แล้วตอนหลังๆเนี่ยพอรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ระบาดจริงนัก
ฮะ
และก็วัคซีนอันนี้เองก็มี กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
ครับ
ก็เลยลดลงมาเลยเป็นคนเสี่ยงและตอนหลังเองทางกระทรวงสาธารณสุขไทยเองก็บอกว่าจริงๆแล้วยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องฉีด
อ่าฮะ
อันนี้อันนี้ก็คือเป็นเวลาจะใช้วัคซีนก็คงต้องดูว่า มีความเสี่ยงระดับไหนอันตรายแค่ไหน
ครับ
และประสิทธิภาพมันเป็นยังไงบ้าง
คุ้มไหมได้คุ้มเสียไหมฉีดไปจะคุ้มไหม
ใช่เอาคนปกติไปฉีดแล้วเกิดมีไอ้นู่นไอ้นี่เอ่อ
นะฮะ อ่าฮะฮะครับ
เจ็บป่วยไปครับ
ฮะ โอเคครับขอภาพอันนี้ขึ้นนะครับ ภาพอันนี้ขึ้นนะครับเดี๋ยวน่าจะเป็นน่าจะได้เป็นภาพสุดท้ายนะครับก็คืออันนี้นะครับเป็นสิ่งที่บอกคือว่ามันใกล้ตัวเรานะครับเพราะอย่าลืมว่ามันมามันมาสามารถไปที่สัตว์พวกตระกูลสัตว์มีขนนะครับพวกแมมมอลพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับแล้วมาสัตว์เลี้ยงตามบ้านมาใกล้คนโดยเฉพาะถ้าเมืองนอกเนี่ยบางทีแรคคูนเขาเข้ามาที่บ้านมันก็อยู่ใกล้คนนะครับดังนั้นก็คืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่จะบอกว่ามันใกล้ตัวเรามาเรื่อยๆแล้วนี่เป็นการรวมนะครับการข้ามสายพันธุ์ต่างๆจะเห็นว่าแต่ละครั้งของการระบาดเนี่ยจะมีสุกรอยู่เป็นตัวกลางเสมอนะครับเพราะนั้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับวันนี้คงจะมีเวลาแค่นี้อาจารย์จบไวนะ <laughs> โอเคต่อคราวหน้าครับต่อคราวหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ